สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่เก้า วันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ห้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะมา ดูผลสรุปกันก่อนนะคะ ผลที่ออกนะคะพี่น้องจ๋าผลที่ออกก็คือ แปดสองหกหกห้าสี่ เนาะ แปดสองหกหกห้าสี่ อ่า ตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสองมานะคะ แปดไม่มีเนาะส่วนหก หกก็คือตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าที่น้องหวุงเขียนใส่ตรงกลางเนาะ หกมาสี่มาห้ามานะคะพี่น้องจ๋าสี่มาห้ามา อ่าล่างของหกตัวนะคะก็คือแปดสอง แปดสองน้องหวึงก็เข้าสองแปดนะคะเข้าตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะส่วนล่างหกหกของสี่ตัวอาเด่นหกน้องหวึงมานะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงไม่ได้เอาหกหกเนาะ ดูหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าไม่ถึงหกหกนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ล่างของสี่ตัวก็เลยหลุดไปนะคะ ส่วนบนออกหกห้าสี่ พี่น้อง หกห้าสี่สามตัวในตารางกำลังวันมานะคะส่วนมากตารางกำลังวันนี้เข้านะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงอาจจะเจาะไม่เข้าเนาะ เหมือนเด่นหกนี่ให้หกมาแต่ว่าน้องหวึงก็เจาะไม่ถึง อ่าห้าสี่ห้าสี่ก็เข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอ่าสถิติของเดือนนี้ที่น้องหวึงจดเนาะน้องหวึงก็เขียนไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะพี่น้องจ๋า ชุดสองตัวบนล่างเนาะ สองตัวบนล่าง อ่าน้องหวึงจดไว้แล้วพี่น้องจ๋า ของเดือนนี้ก็เพิ่งขึ้นมาเนาะเดือนที่วันที่สองน้องหวึงก็หลุดไป วันที่ห้าน้องหวึงก็เข้าแปดสองกับห้าสี่นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือจดไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะรอดูผลของวันที่เก้านะคะพี่น้องจ๋า จดสถิติไปแต่ละเดือนนะคะ อ่าวันที่เก้าทับแปดทับหกสี่อันนี้ก็วันจันทร์เนาะ อ่าสิงหานะคะอ่าอันนี้ก็รอดูผลนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็จะบันทึกแบบนี้ไปด้วยนะคะของแต่ละเดือน มาเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ของวันที่เก้านะคะ เดี๋ยวน้องบึงเขียนวันที่ก่อน วันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้แนวทางลาวพัฒนานะคะ อ่า ลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่าง ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่า อ่า ส่วนมากหลักๆน้องหวึงก็จะลง อ่า สูตรเม็ดเดียวเนาะ สูตรเม็ดเดียว แล้วก็ชุดสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน อ่า ชุดเด่นวิ่งรูดแล้วก็โค้งสุดท้ายน้องหวึงนานๆจะลงเนาะ แต่ไม่ค่อยได้ลงนะคะ อ่า เรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ สำหรับชุดสองตัวบนล่าง ตารางกำลังวัน อ่า รอบนี้น้องหวึงก็จะให้เด่นที่เก้านะคะ พี่น้องจ๋า ที่เขียนในตารางตรงกลางก็คือตัวเด่นนะคะ อ่า ส่วนตัวรองก็คือห้ากับสอง อ่า ส่วนตารางกำลังวันตัวอื่นก็จะมี ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเจาะกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องบุญทำเครื่องใหม่ อันนี้นะคะคือตัวเด่น อ่า ตัวรองนะคะ มาดูตัวเจาะกันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเจาะของเก้านะคะ ก็คือ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด อ่า ส่วนห้านะคะ พี่น้องจ๋า ตัวรองห้านะคะ ห้าก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสาม ห้าแปด นะคะ อ่า ส่วนสองนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมีสองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเก้า นะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีชุดกันให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันเนาะ อ่า เดี๋ยวน้องบุญเขียนอันนี้ให้ก่อน เดี๋ยวจะ อ่า เด่นนะคะ เขียนไปเลยดีกว่าเนาะ เด่นเก้า วิ่งรูดนะคะ เผื่อใครอยากวิ่งอยากรูดเนาะ ห้ากับสองนะคะ พี่น้องจ๋า ห้ากับสองนะคะ อ่าหรือใครจะรูดสามก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าสามนี้น้องหวึงก็ชอบนะคะ รูดได้เลย อ่าชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าชุดกัน ชุดกันก็จะมีหกสามนะคะ สามหนึ่ง เจ็ดสี่ หนึ่งหกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่น้องบึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าชอบส่วนตัวนะคะอ่า พี่น้องก็พี่ๆ เอฟ ซี ก็เลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเก้าที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเก้าที่ชอบก็คือเก้าหนึ่งนะคะ อ่าห้าก็คือห้าสาม ส่วนสองก็ชอบสองเก้านะคะพี่น้องจ๋า มักเก่ามักเก่าพี่น้องงวดนี้ อ่าแล้วก็ชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันนะคะ อ่า สามหนึ่งเด้อค่ะเด้อชุดกัน อ่า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ชุดสองตัวบนล่างนะคะพี่น้องจ๋าก็คือเด่นเก้า วิ่งรูดนะคะมีห้า สาม ห้า สองแล้วก็สามนะคะพี่น้องจ๋ามีห้ามีสองมีสามเนาะ อ่าใครชอบตัวไหนก็รูดได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนตัวที่น้องหวึงชอบก็มีเก้า หนึ่ง ห้า สาม สอง เก้าแล้วก็สาม หนึ่งนะคะอ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังแรงใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะปราศจากโรคร้ายนะคะพี่น้องจ๋า อยู่หลอดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ